ใจยังเป็น
13 EAM เล่นในโทรศัพท์เหรอครับ
เท่าไร ดูออกที่เธอมารักบอกก่อนถ้าเป็นตอนนี้คงเร็วไปว่า
ใช่เหรอ
ขอเวล
เอาดีดิ
ขอ เวลาหน่อยขอเว้นวรรคสักหน่อยยังพักฟื้นเพิ่งได้ไม่นาน No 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 นะยังก่อนยัง
ทำไมโทรศัพท์กับโน้ตบุ๊กมันคนละคนกันเลยวะ
เธอยังไม่ค่อยอยากเก็บรักนานไปก่อนไป No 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 ขอบายก่อนตอนนี้ไม่พร้อมเปิดใจ ยังไม่อยากรับใครไว้ในหัวใจ เมื่อไรก็ยังไม่รู้รออยู่ รอให้ความช้ำมันเบาบางหรือจางหายไป นานหน่อยเธอจะรอไหมเหนื่อยหน่อยแต่ก็ช่วยวัดความจริงใจว่า ว่า ขอ เวลาหน่อยขอ เวลาหน่อยขอเว้นวรรคสักหน่อยยังพักฟื้นเพิ่งได้ไม่นาน No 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 นะยังก่อนยังรักใครได้ลำบากหยุดเธอยังไม่ค่อยอยากเก็บรักนานไปก่อนไป No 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 ขอบายก่อนตอนนี้ไม่พร้อมเปิดใจ ยังไม่อยากรับใครไว้ในหัวใจ Na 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 na.
ทำไมอ่ะมึงทำอะไรอ่ะ มึงอย่าบอกนะ ไอ้ใหม่ ไอ้ใหม่จ๋าว่าไงจ๊ะน้องบีมจ๋า
รักใครได้ลำบาก
พูดยังไม่เคลียร์ อะไร อะไรวะ พูดอะไรอ่ะ
ไปก่อนตอนนี้
เขายังไม่ได้พูดเลยเลย
ยังไม่อยากรับใครไว้
อ๋อคอมมันเห็นหน้าเต็มไง คอมมันน่ารักกว่า โทรศัพท์มันเห็นแต่หัว เต็มเลยหัวรังแคสระซะบ้างนะหัว <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ฟังต่อ
ลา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  ลาลา มารวมร้องเพลงกอไก่
เอ้ยไม่เห็นไหมมีคนชอบเพลงนี้ด้วยว้าว
เพลงจบกันแล้ว คราวนี้มาทบทวนเนื้อหาสาระกันหน่อยนะคะ นี่คือกอไก่ออกไข่ในเล้า กอไก่ขันเสียงยังไงคะ เรายังเอาเนื้อไก่มาทำอาหารรับประทานได้อีกด้วยค่ะ ขอไข่ เอามาทำอะไรคะ เอามาทอดหรือต้มเป็นอาหารได้ค่ะ หนูหนูชอบทานไข่ไหมคะ
ชอบทานไข่ไหมคะ
หรือไข่ต้ม ก็อร่อยทั้งนั้น
ยาอ่อนยังไงไม่รู้ชอบกลในเฮียกูนะ
เอาไข่ไปฟักไข่ กลายเป็นลูกเจี๊ยบ แล้วลูกเจี๊ยบก็จะโตเรื่อยๆจนกลายเป็นไก่ค่ะ ขอขวด ขวดน้ำเอาไว้ใส่น้ำดื่ม เย็นชื่นใจค่ะ
อยากทานไข่ดีเจ รับรอง ถอดมานี่เกรียมเลย ไม่ธรรมชาติ ฉันรู้ว่าเธอยังห่วงใย ฉันรู้ว่าใจเธอยังสั่น
ฉันรู้ว่าเธอไม่ต้องการทำให้เรื่องของเราลงเอยแบบนี้ ถึงแม้ว่ามันลำบากใจ เธอก็ต้องไปอยู่ดี รีบเช็ดน้ำตาที่เธอมี คิดเสียว่าจะเจอคนดีกว่าฉัน อย่าคิดกังวลอะไร เดินไปตามที่เธอฝัน ฉันอยู่ตรงนี้ได้ไม่ต้องเป็นห่วงกัน
ใหม่ เมื่อกี้มึงบอกว่าอะไรมึงดังแน่อะไรใหม่
พบคนที่ใช่
เอาเคลียร์ก่อนเคลียร์เรื่องนี้ก่อน
อาจเจ็บอีกนานแต่ว่าฉันคงไม่เป็นไร
อ่าฮะอ่าฮะไอ้ใหม่ไอ้เหี้ยเมียกูเห็นงานเข้านะใหม่นะ
ก็แค่นี้เท่าเดิมก็แค่ไม่เหลือใคร
ล้อเล่นพี่ไม่มีเมียโสด ซิง
คนเราจะมี
ตูด
ได้เดินบนทางที่ตรงใจ เธอเจอมันแล้วก็ก้าวไป เธอเลือกได้อะไรที่
พูดไปงั้นไม่มีอะไรทำ
กังวลอะไรเดินไปตาม
ที่เธอฝัน
ฉันอยู่ตรงนี้ได้ไม่ ต้องเป็นห่วงกัน เมื่อก่อนไม่มีใคร ฉันก็เคยผ่านมาเธอ พบคนที่ใช่ก็ไปที่เธอนะ อาจเจ็บอีกนานแต่ว่าฉันคงไม่เป็นไร เคยมีตัวคนเดียว ก็แค่มีเท่าเดิมก็แค่ไม่เหลือใคร เปลี่ยนใจเธอไม่ได้ ไม่ฝืนใจกัน ก็ทิ้งกันไป